ฝันว่าถูกหวย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หรือซื้อลอตเตอรี่ มีคำทำนายว่าอย่างไร พร้อมเลขเด็ดให้โชค การที่คุณฝันว่าถูกหวย เป็นฝันที่หลายคนใฝ่ฝัน เพราะเป็นฝันที่บ่งบอกถึงความโชคดี ความสำเร็จ และโชคลาภมากมาย บางคนฝันว่าถูกหวยแล้วได้เงินก้อนโต บางคนฝันว่าถูกหวยแล้วได้บ้านหลังใหญ่ บางคนฝันว่าถูกหวยแล้วได้รถคันหรู บางคนฝันว่าถูกหวยแล้วได้แต่งงานกับคนที่รัก เราได้รวบรวมคำทำนายฝันเกี่ยวกับการถูกหวยมาให้เพื่อนๆ ได้หาคำตอบกันค่ะ หากคุณฝันว่าถูกหวย ฝันว่าตนเองมีโชค ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ทำนายฝันว่า คุณอาจจะมีการเสียเงินเสียทอง และมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับการกู้ยืมหนี้สิน ความรักก็อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกัน การงานจะถูกกลับเข้ามาให้แก้ไข และงานจะดีขึ้นเรื่อยๆ เลขเด็ดฝันว่าถูกหวย คือ สองสาม และ สี่สอง ค่ะ หากคุณฝันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มีคำทำนายฝันว่าคุณจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค หรือลาภจากทางไกล หรือหากเป็นหญิงมีครรภ์ จะได้บุตรีน่ารัก ส่วนผู้เป็นโสดจะได้พบเนื้อคู่อุปถัมภ์ เลขเด็ดจากการฝันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง คือ สี่เจ็ด และ ศูนย์เจ็ด ค่ะ หากคุณฝันว่ากำลังซื้อลอตเตอรี่ มีคำทำนายฝันว่าคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายหน้าที่การงานไปสู่ถิ่นแดนไกล หรือคุณอาจจะได้รับข่าวดีจากหน้าที่การงานของตนเอง เลขเด็ดหากฝันว่าซื้อลอตเตอรี่คือ ศูนย์สี่ และ สามสาม ค่ะ ข้อควรระวัง การทำนายฝันเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าความฝันที่เกี่ยวกับการถูกหวยถูกลอตเตอรี่จะกลายเป็นจริงเสมอไป หากฝันเห็นก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลหรือคาดหวัง ลองพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆของความฝันเพิ่มเติม แล้วตีความตามความเหมาะสมกับประสบการณ์และมุมมองของตัวเองจะดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ